สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันนะคะ ช่วงนี้เป็นกระแสกันมากๆเลยนะคะสำหรับขนม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร street food ของเกาหลีนะคะ ที่เรียกว่าคอร์นด๊อกนะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยการเตรียมแป้งกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะนำน้ำนะคะ เทใส่ลงไปในถาด เราใช้ถาดปากกว้างๆหน่อยนะคะ เวลา แป้งขึ้นมาแล้วเราใช้ฮอทดอกจิ้มลงไปอ่ะมันจะได้สะดวกในการแบบว่าชุบแป้งนะคะ ตอนนี้ก็ใส่นี่ค่ะน้ำตาลค่ะ น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็นยีสต์ค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ ใช้แป้งขนมปังนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งเขาเนียนเลย พอเราผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็จะ พยายามเกลี่ยนะคะ ให้แป้งเขาเรียบเสมอกันนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะปิดแรปค่ะ แล้วก็พักแป้งในส่วนนี้นะคะ เอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะ ในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราก็จะมาเตรียมไส้กรอกนะคะ กับชีสนะคะ ตอนนี้ก็คือไส้กรอกจะต้องซับซับน้ำให้แห้งนะคะ ซับให้แห้งเลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาชุบแป้งจะ ไม่ติดนะคะ แล้วก็นำมาหั่นครึ่งค่ะ Mozzarella Cheese เราก็จะหั่นใหญ่เลยนะคะ ให้ไซส์แบบเท่าๆกับไส้กรอก จัดใหญ่จัดโต ได้ประมาณสามอัน โอเค ได้แบบนี้แล้วเราก็จะเสียบไม้นะคะ ไม้จิ้ม ไม้เสียบลูกชิ้นบ้านเราน่าจะอันเล็กไปหน่อยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะใช้ตะเกียบนะคะคุณผู้ชม จิ้มเข้าไปเลย ดูทรงให้มันแบบ กลางๆนะคะ นี่ค่ะ เตรียมเอาไว้นี่แบบนี้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของไส้กรอกนะคะ ส่วนต่อไปที่เราจะเตรียมก็คือนี่เลยค่ะ เฟรนช์ฟรายแช่แข็งนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้แบบว่าเป็นเส้นๆแท่งๆแบบนี้นะคะ เราจะนำมาหั่น หั่นให้เขาเป็น เอ่อ สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นเตรียมไว้ประมาณนึงแล้วแบบนี้นะคะ ในระหว่างที่เรารอแป้งขึ้นเราก็นำไปแช่ฟรีซรอไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะละลายนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะ แป้งก็ขึ้นมาเป็นสองเท่าแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะมาจัดการนะคะ เอาฮอทดอกนะคะ เอาไส้กรอกกับชีสที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ย ลงไปจิ้มนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ม้วนเขาขึ้นมา วางลงไปแล้วก็ม้วนขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พยายามทำให้แบบเขาหนาเท่าๆกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็เอาจิ้มลงไปตรงที่เป็นมันฝรั่งนะคะ ที่เราหั่นเอาไว้ เป็นก้อนๆนะคะ คลุกๆลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ นำชามในส่วนนี้มาค่ะ ส่วนนี้เลย แป้งขนมปังนะ เกล็ดขนมปัง จิ้มลงไปนะคะ แปะๆเขาเข้าไป นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเตรียมได้อันนึงแล้วนะคะ เตรียมไว้พร้อมทอดค่ะ นี่ก็เตรียมไว้ประมาณสามอันก่อนนะคะคุณผู้ชม มาทางด้านของหม้อทอดกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราตั้งอุณหภูมิเอาไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำลงไปทอดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูคอร์นด๊อกแบบเกาหลีของเราวันนี้นะคะโอ้โหเป็นยังไงน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะหลายๆคนเรียกมันว่านี่ค่ะไม้เท้ากอบลินนะคะเพราะว่ามันลักษณะแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกได้ว่าฮอตฮิตกันมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่พยายามหาทำตามซีรีส์นะคะ Start Up หรือนะหรือว่าช่วงนี้เนี่ยไอดอลก็ออกมา ทานเจ้านี่กันเยอะมากเลยอยากทานตามบ้างนะคะไปลองทำกันดูค่ะ ก่อนทานนะคะก็สักนิดนึงนะคะนี่ ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มัสตาร์ดสักหน่อยเรียบร้อยแล้วนะคะซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดเล็กน้อยนะคะมาลองดูด้านในกันดีกว่าโอ้โห มันแบบกรุบกรอบมาก หืมชีส เป็นไงล่ะ ชีสยืดมากนะคะ หืมน่าทานมาก กรอบน่าทานมาก ไปลองทำตามกันดูค่ะคุณผู้ชม สำหรับแอนวันนี้ก็ขอตัวไปทานอาหารอร่อยๆกันก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้ากับ AnnMade ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ